จะแตกแล้ว
เนี่ยก็บอกให้
เออดังแล้วกรอบละกรอบละ
เอาเรียก หนึ่งสองสาม
เก่งยาเก่งยา
ส่องไฟ
เก่งมันไปนะเก่ง
ได้ละได้ละกรอบละ
อีกที
ต่อต่อ
นั่นละ
เออ
เก่ง
เก่งหลบดิ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เก่งลบลบ เก่งออกมา ออกมาสิ
ออกไปเลย
ไฟทั้งนั้นเลยนะน่ะ
ถอยออกมา
น็อตมา
แล้วใครดึงขึ้นได้
ส่องส่องไว้ส่องไว้
น็อตเมื่อกี้ไปไหนวะหล่นน้ำไปแล้วที่หายเลย เอาเชือกมันผูก
นี่สามขึ้นเรือไม่เหรอ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เก่งถอยออกมาดิเก่ง แป๊บนึง
ใครช่วยรถด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง คาดคาดคาดพี่ชายอย่างนั้นมันจะแตกคาด
มึงก็ลงไปนั่งข้างล่างถึงที่ช่วย นะ เอาไปนั่งข้างในจะเปียกผมเสียของอีกเนี่ยใช้ได้ดีกับโทรศัพท์อันเนี้ย อีกหม้อลูกนู้นลูกๆเขาเนี่ย
ที่เป็นรอยไล่แม่งมีตะปูตรงที่เขาเหยียบเลยนะ อร่อย พี่ก็มองกันนะว่ามันไม่มีนะ
ไม่ได้เลยเนี่ยพี่ชายจับจับไว้ก่อนนะ
ได้แค่นั้น
จับได้อะ อุ้ยหลุด
ระวังระวัง
เอาเอาฝั่งนู้นเออเอาไปฝั่งนู้น
ระวังแกว่งไปเจ้า
เม็ดหนึ่งได้ยัง
ได้แล้ว
ได้เมตรนะ เมตรครึ่ง
พันเสาเลยพันเสาเลย ผมหายท้องเลยพันเสา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม
เฮ้ย
ระวังเชือกพี่โรด
ส่งของสายเขียวไปทีสาย
เชือกมันจุ่มน้ำระวัง
ออมของสายเขียวไปทีเนี่ยแล้วก็ส่งให้คนข้างหลังเสาดึงขึ้นไปเนี่ย เพราะมันเส้นเดียวเดี๋ยวมันขาด ออมออมสายเขียวแล้วโลด
คิดว่าลูกนี้คงยากสุดแล้วนะ
ออมออมในสายหลังอะ ระวังขาระวังขา เส้นเดียวมันน่ากลัวมันกลัวขาด
โอเคไป สี่ร้อยห้าสิบครับบ้านนี้ เอาได้